ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับ ในรายเกมเศรษฐีนั่นเอเอเองนะคะวันนี้นะครับก็ เป็นวันอังคารนะครับวันอังคารก็มีอีเวนต์จี้เข้ามานะครับ วันนี้เป็นจี้ Dark เนาะกิจกรรมของจี้ Dark เราไปดูกันดีกว่าว่าจี้ที่ได้รับการอัปเกรดให้เป็น Dark จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีนี่เลย หมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมนะครับรองเท้ากักขัง Dimensions ปืนหมัดเพชรแมวเหมียวนะครับอ่า บัตรเชิญหุ่นไร้กาฟองสบู่นะครับ เอ๊ะอันนี้น่าสนใจนะ ไม่น่าสนใจแหละ <laughs> อ่านะครับ มาดูอันแรกก็ความสามารถก็ ป้องกันการกักขัง ป้องกันการอะไรนะควบคุมรูปแบบแม่นยำเนาะก็จริงๆก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าอัพเต็มมานะ แล้วก็เป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไร้กา เฮ้ย อันแบบอันเก่าอ่ะ มันเป็นแบบว่า ใช้เปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแบบห้าสิบ แล้วไม่แสดงผลบวกสิบไปเรื่อยๆ ใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ อ่ะ ส่วนต่อมานะครับ เป็นรองเท้ากักขัง Dimension เนาะ ก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามภายในแถว ปืนหมัดแมวเหมียว อืม อันนี้เหรอ ทำไม คือเราอะเรากะว่าเราจะไม่เปิดในสมุดภาพ เพราะว่าบางทีมันยาวแล้วก็ขี้เกียจอ่านไง แต่แบบว่า นะ แต่แบบ พอถึงเวลามันก็ต้องมาเปิดจริงๆ อันนี้ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉัน แล้วก็เมื่อทอยต่างนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เรื่องหน้าหลังเนาะ แล้วก็ตอนนี้จะทำการผลักฝั่งตรงข้ามไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มด้วย อืม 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 มันก็คือหมัดเพชรอัปเกรดแหละเนาะ แต่ว่าหมัดเพชรมัน หกสิบเหมือนกันใช่ไหม ใช่แหละ เออ อ่ะ ต่อมานะครับ เป็นบัตรเชิญหุ่นไร้กาฟองสบู่เนาะ ก็ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่น เป็นหุ่นไร้กาเนาะ ส่วนความสามารถอื่นๆก็เหมือนเดิม อ๋อ แล้วก็ความสามารถในการขังฟองก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ ไอ้นี่เป๊ะเลย เหมือนกับ อ่ะ ปกติเป๊ะเลย ยกเว้นหมวกหุ่นไร้กาไทเทเนียมเนาะ เพราะหุ่นไร้กาไทเทเนียมอะ รู้สึกว่า มันจะโดนเปลี่ยนความสามารถนะครับ ต้องไปดูหมวกหุ่นไร้กาทำไมก่อน อ่ะ Limited Edition เห็นไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ครับยายเนี่ย เมื่อทอยเต่าผ่านฝั่งตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เมื่อไม่แสดงผลบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ เออ แต่ว่า อันใหม่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบฟิกตายตัวเลย แบบไหนดีกว่ากันนะ ติ๊กตอก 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 อันนี้ก็ต้องไปให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเองนะครับ อ่า อันนี้มีที่ที่กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็มี Super Dimension Paste นะครับ Dark โดนป้องกันกักขังนะครับ สนามแม่เหล็กต้องสาปนะ อันเนี้ย บอกเลยว่า super super debuff คือจี้นี้เลย คือทั้ง ติดค่าผ่านทางเนาะ ทั้ง debuff กุหลาบนะครับ จุกๆ บอกเลยจุกๆ อ่ะ ต่อมาเป็นบวกของปิสกิตนะครับ เป็น Dark ก็ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลอยหลุมดำลอยฟ้านะครับ Dark เขียนแบบ warp แล้วก็ Dark กักขังยูนิคอร์นนะครับ บอกเลยว่าจี้นี้ก็ยัง meta อยู่เนาะ ใครไม่มีควรหาไว้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เป็นอีเวนต์โบนัสแลกเปลี่ยนเนาะ ก็ สะสมครบหนึ่งอันก็จะได้แมว dark เมียวเมียวมาหนึ่งอันนะครับ เอาไปแลกจี้นะครับ โดยจี้พวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นจี้ใหม่ๆที่กลับมาเนี่ย จะต้องใช้แมว dark ห้าตัวเนาะ โดยแมว dark รวบรวมได้จากเงาของแมว A บวกสองชิ้น ของเล่น A แล้วก็ของเล่นปลาเนาะ อันนี้ไม่ถามอะไร ของเล่นตุ๊กตา เออ กับของเล่นปลานะครับ อย่างละสองชิ้นเนาะ หา S หนึ่งชิ้นเราจะต้องใช้ทั้งสามอย่างรวมเท่าไหร่ อย่างละสองชิ้นสองชิ้น ถ้าใช้ห้าชิ้นก็ใช้อย่างละสิบชิ้นสิบชิ้นสิบชิ้นเนาะ แล้วเดาว่า A บวกน่าจะหายากสุด เห็นคนในกลุ่มที่เราอยู่คือรวมเป็นหมื่นแล้วนะครับ อ่ะ มาเลือกเป็นจี้ที่เราอยากได้ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นจี้กลับมา ไม่ใช่จี้กลับมา จี้ที่เป็นจี้เก่าๆเราให้กลับมาหาใหม่เนี่ย ก็ไม่จำเป็นนะครับ เราก็สามารถใช้แค่สี่ชิ้นเนาะ มาแลก ไม่ต้องใช้ถึงห้าชิ้นนะครับ ส่วนอีเวนต์นี้นะครับ เราจะได้แมวดำสุดคิ้วก็ต่อเมื่อเราจะต้องไปเติมเงินนะครับ ซื้อโบนัสแพ็กเกจเนาะ แสงเกียรติยศต่างๆเนาะ ที่ให้มาขายในราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ อ่า อยู่ตรงไหน อ่ะ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ครบ ถ้าซื้อครบกี่อันอ่ะ มันก็จะได้ไอ้นี่มา ได้แบบ ได้เพชรมา หนึ่งพัน เพชร แต่มันก็เสี่ยงเงินเยอะไง เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะขนาดนั้นเปล่า เออ นะครับ แต่เราอยากรู้อะแสงเกียรติยศป้องกันบังคับ เราอยากได้ไอ้นี่นะ แสงเกียรติยศที่ไม่ได้เป็นไอ้น่ะ ไม่ใช่ป้องกันบังคับย้าย แสงเกียรติยศที่ป้องกันการดึงอะ อยากรู้ว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋อ การดึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ เอ้า ไม่ใช่นี่ เอ๊ะ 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 ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ป้องกันการเรียก สี่ประโยคเพื่อการเรียกของฝ่ายตรงข้าม หนีจากเกาะล้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สไลด์นางฟ้ายกเลิกคำฟ้องสบู่ยกเว้นค่าผ่านทาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ป้องกันการอันตราย ติ๊กตอก ติ๊กตอก การดึง มันคือการดึงใช่ไหม ดึงหน้าหลัง อันเนี้ยบอกตรงๆนะ ถ้าใครจะซื้ออะ แนะนำซื้อ อ่า การ debuff ล็อกเมืองคูณออกจากเกาะดีกว่านะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันเนี้ยเราสามารถหาได้จากการสุ่ม debuff ทั่ว เอ้ย สุ่ม สุ่ม เอ่อ ออฟทั่วไปอยู่แล้วเนาะ การบังคับย้ายเหรอ บาง การบังคับย้ายเราไม่แน่ใจว่า ว่า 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 มันป้องกันการดูดไหม หรือว่าป้องกันแค่บัตรเชิญ เออ แต่มันใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะ จำกัดหนึ่งครั้งเนาะ อืม แล้วมันต่างจากการเรียกยังไงอะ ไม่เข้าใจ อ๋อ การเรียกอาจจะเป็นความสามารถแบบพวกยุนลัง พวกไอ้นี่หรือเปล่า แบบ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ไกรทองใช่ไหม นักล่าวิญญาณไกรทองหรือเปล่า ที่จะการเรียก แต่ช่างมันเถอะยังไงเราก็คงไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เออเนาะ หมดยังอีเวนต์นี้อ๋อยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกอีเวนต์สุดท้ายนะก็คืออีเวนต์ภารกิจรับสติกเกอร์นะครับ ก็ล็อกอินเล่นสามครั้ง ล็อกอินเล่นสามครั้ง ล็อกอินเล่นสามครั้ง แล้วก็ล็อกอินเล่นสามครั้งเนาะ ก็จะได้แพ็คสติกเกอร์มานะเป็นสติกเกอร์พรีเมียมก็กดรับไปก่อนเลยตอนนี้เพชร ก็สะสมสติกเกอร์ให้ครบเนาะแล้วก็จะได้ได้รับเพชรและของรางวัลการ ก็อย่างที่บอกใครจะแลกแลกได้นะครับ ไม่ขัดเนาะ ไม่ติดเนาะใครจะแลกมาแลกได้นะครับ ถึงแม้ว่าของเราจะไม่ค่อยมีก็เถอะอ่ะ น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ในวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็คง ก็ไม่ใช่สิ คลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้เออพูดถูกพูดผิดช่วงนี้ทำคะแนนไงเลยเบอร์ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆถ้าพูดไม่รู้เรื่องต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเบลอจริงๆ
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด